สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblackm Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblackm Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาตะลุยแรงขึ้น top สิบกันครับ อันนี้ผมก็ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรากดค้นหากันเลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เกมแรกครับ โอ้โหสูสีกันอยู่ครับ โอ วี อาร์ เขาไม่ค่อยเยอะครับ
Ao vivo, começamos mais uma transmissão, tabelando contigo, ligado na E A Sports.
ยังพอแบบว่า เอาตัวผู้เล่นเข้าไปไถ ชนได้อยู่นะ เนี่ยเราก็มาแบบ นี้ครับสี่
Esperamos um grande jogo.
สี่ สองครับ ก็ ใช้เปเล่ครับมาเ
Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro.
ขาก็มาแผน สี่สามสาม ครับแผนนี้
A gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você.
อ่า สี่สี่สองค่อนข้าง ที่จะสู้ยากนะ มันเหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนกลางเราจะ
Quanta emoção!
สู้สี่สามสาม
Chegou o grande dia, que ansiedade, Caio!
ไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับเราก็
E eu espero que as duas equipes busquem um ataque e que façam um grande espetáculo hoje em campo.
เริ่มเกมครับ เรา ก็ค่อยๆขึ้น ครับ นี่ครับผมจะก็จะ ขึ้นส่วนใหญ่ผมจะขึ้นจาซินโญ่ส่วนใหญ่ครับ ขึ้นขวานะไม่ค่อยขึ้นฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับเราก็เปลี่ยนแกนถ่ายไปถ่ายมาครับเนี่ยครับ
Gakpo. Aí o Clarence Seedorf.
กลางเขาค่อนข้างเยอะครับ ตรงนี้ครับคาราน่าโยกอีกทีแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับหลุดนี้หลุดง่ายๆครับลูกนี้หลุดเฉยเลยครับจ่ายจังหวะนี้เราก็ให้ไวนะครับเมื่อกี้
É, é pra fazer! Maluco, beleza, Cantona!
จ่ายให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาก็อยากก็ไหลไหลเร็วนะครับนี่ไหลให้คันโตน่านะครับ นี่แล้วก็
Revendo, fica claro a boa movimentação no lance do gol.
โยกหนึ่งทีแล้วก็ยิง เสียบเลย ครับ
Apareceu no lugar certo, de cara para o gol, para marcar.
ลูกนี้ เวลายัง เหลือเยอะครับ มันนำแค่ลูกเดียวครับ เราก็ต้องค่อยๆเล่นหน่อยฮะ
Eu confirmo o placar um a zero.
นี่ โอเคครับเขาก็จะไหลไปไหลมาประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่สี่สามสามแล้วก็สี่หนึ่งสองหนึ่งสองที่แบบมีปีกอะสี่
Theo Hernandez.
อ่าแผนผมสี่สี่สองมันจะค่อนข้างเสีย
Eles preservam a posse, tocam sem pressa.
เปรียบนะ โอ้โหลูกนี้เขาโยกมาสวยครับอุ้ยเรียบร้อยอย่างงี้โอ้โหเขาล็อกมาสวยนะเมื่อกี้
Para mandar pro gol.
ล็อกกลับมาเราหลงเลยนะคิดว่าเขาจะอ่าโยกอีกทีนะครับอันนี้เขาโยกกลับมา แบบว่าฝั่งเดิมนะ
Para empatar o jogo!
เนี่ยโอ้โหโล่งอย่างนี้หลุดเลยนะโล่งๆอย่างนี้ต้องเรียบร้อยแล้ว
Que resposta rápida! É lá e cá, Caio!
หายหมดนะฮะ โอเคครับเวลาเหลือเยอะครับ
Um a um no placar, jogo aberto.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเริ่มกันใหม่ครับสกอร์ยังเท่ากันครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆขึ้นนะเมื่อกี้กลางมันหลวมนะเมื่อกี้เขากลางเรามันมีสองตัวนะแล้วผมเล่นแบบว่ากลางแบบเติมด้วยครับ
Gakpo.
เติมเอา ประตูด้วยครับเนี่ย
Seedorf com ela.
จะค่อยขอคอไปครับ
Seedorf. O time toca a bola com paciência.
นี่ครับ หาพื้นที่ก่อนครับ ค่อนข้างแน่นนะฮะ นี่แล้วก็
Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito.
จ่ายเร็วหน่อยครับ จ่ายเร็วถึงสอง ไม่ล้ำหน้านะสวยเปเล่คิดว่าล้ำหน้านะจ่ายมาลูกนี้โอเคครับเรานำสองหนึ่งครับ
Atenção para fazer e desempatar.
คิดว่าล้ำหน้านะเมื่อกี้ผมจ่ายไวมาไม่ล้ำเฉยเลย
1 26Para
อะไรกรรมการ
fazer o gol foi muito boa.
เช็ดผ้าหรือเช็ด
Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali.
เช็คล้ำ หน้าพลาดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> คิด ว่าล้ำ เมื่อกี้
Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço.
โอเคครับเราก็ นำคืนครับสองหนึ่ง เขาจะยกหรือ เปล่าเนี่ยเขาตักมา
De olho no placar, no mano a mano, para fazer.
ครับ พยายามกดส่ง ส่งคืนโกนะเวลาเขาโยนมาแบบบีแบบอย่างเงี้ย
Na pressão, faz bem o recuo.
เราหม่งคืนโกเลยครับ มันมันจะหม่งโดนนะครับ ถ้าเกิดหม่งไว้มั่วๆเนี่ยมันจะ
Bellingham. Seedorf.
อาจจะ โดนเขาเก็บบอลจากหน้ากรอบได้นะครับพยายามแบบว่ากด
Clarence Seedorf. Gakpo com a bola. Recebe Bellingham.
ส่งรัวๆคืนโกไปเลยครับเวลาเขาโยนมาอย่างนี้นะครับลูกสูตรนะครับ โอเคครับเราขอไว้ครับพัฒนายกโดนชน
Rei Pelé.
ครับสวย
Eles recuperam a bola na defesa, na moral.
โยกทีโอ้โหติดครับยิงนี่นะยังได้เตะมุมครับ
Defendeu Manhã!
โอเค
Maravilha!
ขอขอสามหนึ่งนะ
Vem escanteio.
โยนไหมคอนนา
Todo mundo.
นี่ไงคาตาน่าสวยสามหนึ่งครับเรานำครับ เล่นง่ายหน่อยครับถ้าเกิดนำสักสองลูกนะ แต่มันก็ยังตีตีเสมอไล่ตามได้อยู่
Sorte para um lado, azar para o outro.
นะครับเวลามันเหลือเยอะครับ
A bola desviou e aí ficou impossível fazer a defesa.
โยนมาเนี่ยได้ โขกเฉยเลยครับ นี่ครับเรียบร้อย แย่งหม่งกะจากไร้กาดนะเมื่อกี้
O placar mostra três a um.
โอเค เขาก็ค่อยๆขึ้นครับ เราก็เวลามันเหลือเยอะเหลืออีกตั้งครึ่งหลังนะ
É o Hernandes.
ต้องใจเย็นๆนะฮะ ก็ใจเย็นๆนะผมโดนอ่า
Luka Modric.
อ่า
Bellingham.
ผู้เล่นที่ แต้มน้อยกว่านี่
Olha como eles tocam de pé em pé, não tem outro jeito, a defesa está fechada, falta espaço.
ชนะผม หลาย หลาย คนนะแบบเสียเป็นหมื่นแต้มครับ แบบว่าโอ้โหแบบเล่นเก่งจัดอะ โอ้โห
Passe vai para fora na tentativa do cabeceio, Caio.
ลูกนี้ หมด อืมคิดว่าหมดครึ่งแรก
E acabou saindo por detalhe, Vilani.
โอเคครับ น่าจะหมดแล้วฮะ ครึ่งแรก
Belo cabeceio.
เราขอขอเล่นไหม ครับ
Ia bem nessa aí.
นี่ครับให้มันจบไปก่อนครับเราก็
Acabou!
สบายใจหน่อยมีตุนอยู่สองลูกนะ
Final dos primeiros quarenta e cinco minutos.
ครับ ก็เราจะเราก็จะค่อยๆขึ้น
A arbitragem encerra a primeira etapa.
แล้วก็ไม่ต้องรีบมากครับ มันเคยมีครับผมก็เคยโดนนะ
Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo.
แบบ นำสามหนึ่ง โดน ตี สามสามอะไรเงี้ยอาจจะ
Vamos para os quarenta e cinco.
บางทีก็แพ้ครับสี่
Tem espaço, dá para partir.
สาม อะไร เงี้ย นี่ครับ เขาโยนมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับสู่ลูก
Intercepta e mata o ataque.
สูตร โอเคครับเราก็ค่อยๆขึ้นครับ ไอ้แผนสี่หนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยผมเจอในแรงค์
Rei Pelé.
อ่า top สิบ top ยี่สิบเนี่ยโคตรจะเยอะนะแล้วมันโคตรดีนะเพราะว่ามันมีศูนย์หน้าสองตัวแล้วก็มี ซี เอ็มนะแบบ
Bellingham.
เป็น ลูกสวนกลับที่
Toca a bola com paciência, esperando pelo...
แบบว่าโคตรอันตรายนะครับ
Chegou para fazer!
นี่โยนมา นี่ไงคาตาน่าสวย เจอโยกกลับมาอีกทีนึงยิง มีตุนอีกสามลูกครับ
Barba, cabelo e bigode na conta dele, hat-trick é dele!
โอเคนี่ครับก็โยกกลับมา หลอกว่าจะยิงซ้ายนะแล้ว ก็ หักกลับมาแล้วก็ซัดด้วยขวา ลูกนี้สวยนะ
Gol de quem tá em todas, de quem sabe o que faz com a bola no pé.
จังหวะนี้เขาก็ออกครับเดี๋ยวเราก็มา พูดคุยออกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะออกนะ
É o terceiro, barba, cabelo e bigode para ele.
เออ ส่วนใหญ่ผมจะเจออ่า
Partida inesquecível para mostrar para o filho, para o neto, para o bisneto.
สี่สามสามครับสี่สาม สามแบบ holding นะครับแล้ว ก็สี่หนึ่งสองหนึ่งสองที่แบบว่ามีปีก
Tá jogando muito.
อ่าปีกซ้ายกับปีกขวา
quatro a um no placar, bola em jogo.
ไม่ใช่แบบว่า กลาง ซี เอ็ม สองตัวนะครับ แผนนั้นอะโคตรดีนะผมโคตรอยากเล่นเลยนะแม่ง
Bem, bem, Van Dijk, sem falta, recupera na moral.
มันมันผมรู้สึกว่ามัน มันโกงดีครับแผนนะครับเวลามัน
Van Dijk fica com a bola dominada sem falta.
แบบว่าเรา เล่น สวนกลับหรือว่าขอบอล ขึ้นไปครับแต่มันมี
O árbitro deixa o jogo seguir, ele viu a falta, mas deu a vantagem.
ซี ดี เอ็มตัวเดียวนะครับถ้า เกิดเราเจาะดีๆ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวก็ไม่ไม่น่าจะพอนะครับ แต่ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวน่าจะโดนแผนนี้น่าจะโดน
Modric.
สี่สามสาม holding ครับ
Eric Cantona.
เนี่ย holding มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะใช้กองกลางขึ้นมาสองตัวบีบกลางแล้วนะเพราะเพราะว่ากองกลางเรามันก็มีแค่สองตัวมันก็เลยเสียเปรียบนะครับ
Frank Rijkaard. Frank Rijkaard. Rijkaard pro gol!
เวลาจะจะไล่บอล
Pega o goleiro no mergulho!
จากศูนย์หน้าจากกองกลางเขาครับ
ผมสังเกตหลายรอบแล้วครับว่า สี่ สาม สาม Holding กับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เนี่ยเอาแบบเล่นเจอสู้ยากสุดแล้ว เวลาเจอแบบคนเก่งๆอะ เคลียร์ไปก่อนนี่แล้วก็เคลียร์อีกทีครับ เคลียร์ ถ้าคลิปนี้ on ไปผมก็ไม่ทราบว่าผมจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับนี่ก็ เล่นตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วฮะ ก็เลยเอามาลงฮะ โอเคครับ เปิดมานี่โขกทิ้งก่อน โอ้โหยิงทิ้งครับ ส่วน ผู้เล่นที่ผมคิดว่าจะเสริมนะผมจริงๆผมอยากได้บัลลักนะบัลลักกับฟานบาเทนนะครับผมว่าถ้าเกิดมีสองตัวนี้ผมว่านะกลางกลางกับหน้าผมน่าจะแน่นขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าต้องมีฟานบาเทนสักตัวหนึ่งครับแต่ก็ไม่มีเงินขายอีกฮะต้องหาเงินนะ ผมว่าผมจะขายเอ็มบัปเป้อ่า เอส ที นะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็เก็บเงินไปซื้อ อ่าฟานบาเทนนะครับให้มันราคาสัก แปดสิบ เอ็ม ครับน่าจะเก็บเงินซื้อได้ครับโอ้โหลูกนี้สวยนะ แล้วกลางผมผมคิดว่าผมน่าจะผมอยากได้บัลลักนะไม่บัลลักก็จุกทองนะครับ ผมว่าบัลลักมันค่อนข้างที่จะสมดุลดีนะครับตัวใหญ่สูงใหญ่นะครับแล้วก็ยิงมี skill พลังแฝงยิงไกลอะไรด้วยครับแล้วตัวมันค่อนข้างใหญ่นะเบียดได้นะเบียดพวกตัว ที โอ ที วาย ทองได้นะผมว่าบัลลักเบียดได้เลย แต่มันก็ยังแพงนะเราก็ไม่มีเงินไม่รู้จะหาเงินจากไหน เดี๋ยวก็ เปิดอ่าปิด part อ่าได้กาก้ามาก็ขายไม่ออกอยู่ดีครับอันนี้ผมก็น่าน่าจะใกล้ได้แล้วครับทำภารกิจ ไม่รู้ว่าจะเอากาก้าลงไว้ไหนฮะ เพราะเราเล่น สี่ สี่ สอง นะก็เลยแบบว่ามีในหัวแบบว่าอยากเล่นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับที่เป็น ซี เอ็ม แล้วก็มี แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู ครับอันนั้นก็อยากเล่นนะแบบเจอหลายคนแล้วแบบโอ้โหสู้โคตรยากเลยเจอแผนนี้แบบมันเวลามันสวนกลับอ่ะโอ้โหมันบุกมาเป็นแผงนะแล้วแผนเราแบบว่า ซี เอ็ม สองตัวมันบุกด้วย ทำให้แบบว่าโอ้โหโดนสวนแต่ละทีแบบแทบจะเสียประตูเลยถ้าเจอคนเก่งๆโอเคครับเราก็ชนะครับ ได้สี่แปดสวย ขึ้นมาหน่อยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกดค้นหาเลยดีกว่า ขึ้นมาที่เจ็ดแล้ว โอเคกดค้นหาครับ ผมเจออ่าผมเล่นสี่สี่สองเนี่ยโอ้โหเหนื่อยนะแบบเวลาเจอคนแบบว่าเล่นสี่สองสามหนึ่งแผนรับลึกๆเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยฮะ แบบว่ามันบุกไม่ขึ้นเนี่ยแบบเจอเขารับลึกแล้วรอสวนอย่างเงี้ยบุกแทบจะไม่ขึ้นฮะแล้วแผนไหนที่มี ซี เอ เอ็ม นี่เจาะเจาะอ่ากองกลางเรากระจุยเลยนะเพราะกลางคู่เราแม่งสายเติมอยู่แล้วครับ โอ้โหเขามาสี่สามสามนะ มีอ๋อทำไมเขาใช้ มีเตายืนกลางตัวรับนะครับ โอเคครับเราก็ค่อยค่อยค่อยเคาะเหมือนเดิมครับ เริ่มเกมครับ ส่วนใหญ่ยังเจอ ผม อ่า ผมแพ้คนชื่อ แอล เอ เค อ่ะชื่ออเล็กอ่ะน่าจะเป็นคนอินโดหรือเปล่าเขาตั้งชื่อ แอล เอ เค แพ้แทบจะทุกรอบครับโคตรเล่นโคตรเก่งอ่ะ โอ อาร์ น้อยด้วยนะ น่าจะอยู่อันดับ top สิบเนี่ยครับผมแพ้ไม่เคยชนะเลยครับแบบเล่นโคตรเก่งอ่ะ สี่สามสาม holding ไม่เคยชนะเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเหมือนน่าจะแพ้ทางกันนะครับแบบ เล่นแล้วเขา skill โคตรเก่งเลยถ้าใครแบบว่าลองสังเกตอ่ะมันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะที่อยู่ใน top สิบอ่ะชื่อ L E E K อ่ะ ผมเจอมาสี่รอบแล้วแพ้ทุกรอบครับไม่เคยชนะเลยครับเขาเล่นแบบว่าโอ้โหเหมือนผมแพ้ทางเขาหรือเปล่าไม่รู้แบบเราจะมีคนหนึ่งอ่ะที่เราแบบว่าแพ้ทางเขานะ คนหนึ่งสองคนอะไรที่เจอใน rank เราแบบจะแพ้ทางไม่รู้เป็นอะไรคนอื่นเราชนะได้นะเจอแบบว่าคนชื่อแบบเนี้ยที่เราอะ คนใน rank เวลาเราสุ่มก็จะรู้รู้มือกันอยู่ครับเพราะว่าเจอกันบ่อยครับในใน rank top สิบ top ยี่สิบนะโอเคโยนมาลูกนี้โคกสวย นำหนึ่งศูนย์ครับ แบบว่าใครเคยเคยเคยป่ะแบบว่า สุ่มแบบเจอคนใน rank แบบจำเจอจนจำชื่อได้อ่ะเออแล้วเราก็แพ้อะไรเงี้ยผมเจอคนนั้นแบบ แอล อี เค ผมแทบจะ แทบจะแพ้แบบตลอดอะฮะแล้วก็โดนเขาดูดแต้มเป็นน่าคือเกือบหมื่นนะครับก่อนที่จะแบบอัดลงคลิปนี้นะครับโอ้โหแบบมันสู้ไม่ได้ครับมันไม่รู้เป็นไรนะผมก็พยายามเล่นนะไม่รู้สู้ไม่ได้เฉย แล้วก็มีคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมสู้ไม่ได้นะเป็นอ่าโนดีเกสนะครับที่เขาเล่นแผน สี่หนึ่งสองหนึ่ง ผมคิดผมผมว่าฝีมือเขาค่อนข้างเก่งนะแล้วผมแบบเหมือนจะแพ้ทางแล้วก็ แล้วก็สู้ยากนะแบบไม่เคยชนะเลยนะครับเล่นมาไม่เคยชนะเลยก็มีประมาณสองคนนะที่ผมจำได้นะที่แบบผมแบบมีโอกาสแพ้แบบแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลาเจอนะเวลาถ้าดีสุดก็แค่เสมอครับแล้วเสมอแล้วผมก็ภาวนาอย่ากดให้เจอเขานะเหมือนเราจะแพ้ทางแล้วก็สู้ไม่ได้นะ มันจะมีประมาณนี้ครับสองคนที่ผมแบบแพ้แบบโคตรบ่อยนะแบบเจอพวกแม่งโอกาสแพ้โคตรเยอะครับโอเคครับนี่เราก็ครองบอลไว้ครับ ครองบอลเนี่ยถ้าเนี่ยถ้า ซี เอ็ม เราจ่ายพลาดนี่คือหลุดเนี่ยนะครับจังหวะถ้าเราเล่นแผน สี่สี่สอง เนี่ย ซี เอ็ม สองตัวน่ะคือเราห้ามจ่ายพลาดกลางสนามนะครับปั่นโค้งไป เรียบร้อยนำ สองศูนย์ ครับชิวๆครับ ครึ่งแรกนำสัก สองศูนย์ ใครที่เล่นแผนนี้อยู่ก็ต้องระวังในเรื่องของกองกลางนะครับ ซี เอ็ม สองตัวพยายามอย่าไป skill แล้วก็โดนตัดบอลนะครับพยายามแบบว่าจับบอลแล้วก็ถ่ายบอลออกเลยครับอย่าครองบอลนานนะครับ ซี เอ็ม ของเราแผนนี้ครับ เหมือนถ้าเกิดผมยังเห็นว่ามีคนตามแผนนี้อยู่นะครับ สี่สี่สอง ก็คือ อ่า ซี เอ็ม นี่คือสำคัญนะห้ามจ่ายบอลพลาดเด็ดขาดเลยครับเวลาจ่ายบอลขึ้นหน้าหรือออกปีกนะต้องต้องแม่นนะครับ สำคัญคือต้องแม่นเลยครับแผนนี้ พยายามหา ซี เอ็ม ที่มีการจ่ายบอลดีๆนะจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวครับ นี่ครับเขาก็โยนมาถึงครับผมหม่งคืนหลังอย่างเดียวครับถ้าเขาถ้าเบียดเบียดอย่างนี้กดหม่งคืนหลังอย่างเดียวนะอย่าไปหม่งมั่วนะครับพยายามกดหม่งแล้วก็บังคับแอนนาล็อกซ้ายเราอะให้ไปหาโกนะครับมันจะหม่งคืนโกครับโอเคครับ อันนี้เราจ่ายมั่วนะ โอเค เรายังได้อยู่ เอ้าเกือบโดนนะครับ เอาเอาเอาแล้วเอานักเตะมันไม่วิ่งตาม โอ้ยจบแล้ว โอ้โหเห็นว่าจอมันไม่
Passa com perigo, a bola colocada, tira tinta, Caio.
ตามทุกคนเห็นปะ เมื่อกี้นัก บอลมันไหลไปทาง ขวาบนเนี่ยซ้ายบนใช่ปะ
Fez tudo direitinho nessa finalização.
แล้วฟันไดมันก็ยืนนิ่งแล้วจอเรามันไม่ตามลูกบอลด้วยโอ้โหเหมือนเหมือนมันเป็นบั๊กนะฮะ
Pena que essa bola não entrou. Rei Pelé.
โอเคครับเราก็ค่อยๆขึ้นอ่ะ พยายามไหลปีกก็ไหลปีกไหลกลางนะประมาณนี้ครับเนี่ย
Bellingham.
ซี เอ็ม เราต้อง จ่ายถ่ายบอลไวนะซี
Toque de bola, de pé em pé, procurando a brecha da defesa.
เอ็ม เราอ่ะ อย่าไปไอ้นี่ครับอย่าไปครองบอลนานครับโขกลูกนี้เรียบร้อยครับเนี่ยเราไหลไปไหลมาเราอาจจะเปิดก็ได้ครับเนี่ยมันเปิดง่ายนะ
Já são dois na conta.
ถ้าเกิดมันมีช่องนี่คือแบบว่าเปิดทีนี่ได้โขก นะครับ
Quem é que para, para, não para nunca.
เนี่ย พยายามไหลไปไหลมานะครับ นี่โหเรียบร้อยเลย ครับ
Olha aí o replay do lance. O gol começa com um belo cruzamento para a área.
เผื่อแบบ ผมเห็นมีน้องน้องตามอยู่นะครับ
E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo.
ก็เลยแบบอยากจะแนะนำว่าคือซี
Linda finalização de meia distância.
เอ็ม สองตัวนี่ คือห้ามจ่ายบอลพลาดนะ แบบว่าจับบอลปุ๊บนี่ก็คือต้องจ่ายเลยครับ
Tá ficando feio, três a zero.
อย่าไปครองบอลนานนะครับ อย่าไปเบียดด้วยครับอย่าไปเบียดสู้นะ ถ้าเกิดเขา วิ่งมาใกล้ๆเราเราก็จ่ายบอล
Vai subindo a placa. Tem duas caras novas na equipe.
เลยครับ นี่ครับเพราะว่ามันถ้าเกิดเราพลาดซี
Eric Cantona.
เอ็ม เราพลาดนี่คือมันไปถึงกองหลังเราเลยนะครับ
Pra fazer!
นี่เขาโยกมาสวย ยิงมันดิ สวยเตะมุมมะเนี่ย
Defendeu Martinez!
เขาได้เตะมุมครับ
Maravilha!
โอเคมงมาสวยเบลลิงแฮมครับ แล้วก็ม้วนครับจากวันนี้ก็ใจเย็นครับพยายามโอ้โห
Que recuperou no ataque.
เกือบนะ ผมกำลังจะบอกเลยพยายาม ไอเนี่ย เวลาจ่ายบอลก็ดูลูกศรด้วยนะครับใต้เท้านักเตะครับมันจะมีลูกศรบอก
Clarecido.
มันต้องมองไวๆนะ เวลาผมขึ้นเกมผมก็จะมองถึงสองจังหวะนะครับ
Mbappé.
สมมุติว่าเราเราจะจ่ายไปไปตัวแรก
Clarecido. Gakpo.
ผมจะมองไปถึงตัวสองเลยนะครับมองไปถึงจังหวะสองเลยครับ
Bellingham. Quero ver!
นี่ไง เผื่อใครแบบว่าขึ้นเกมรุกไม่ตันนะเวลาผมขึ้นเกมรุกก็คือ สมมุติผมจ่ายไป
Dobradinha!
ไปปีกปุ๊บ
Dá o doblete para ele!
ผมจะคิดก่อนจ่ายไปปีกผมจะคิดถึงตัวที่ต่อไปเลยนะครับ
A duplicata é dele! Que pancada!
ก็คือศูนย์หน้านะ ผม
Como ele pegou bem nessa bola!
ผมจะจ่ายปีกปุ๊บผมมองศูนย์หน้านะครับมองก็คือมองสองตัวนะ
Golaço! Sem chance para o goleiro!
พยายามคิดเกมรุกให้แบบว่า ไวๆนะ ครับแบบว่าสองจังหวะให้เร็ว
Movimentação na beira do campo, tem substituição por aí.
กว่าเขานะ นี่ครับแล้วก็โยน
A cara a cara para fazer!
นี่โขกโขกขึ้นหลังอย่างเดียวครับนี่ครับมันวิธีนี้คือได้ผล
Marcação forte, não pagou para ver, fez o recuo.
นะ นี่ ไม่ต้องไปเบียดนะครับไปโขกขึ้นหลังอย่างเดียวครับ นี่เนี่ยสมสมมุติผมจ่ายปีกผมมองกองหน้านะครับอะไรอย่างเงี้ย
Seedorf. Gakpo. Bellingham.
เผื่อน้องๆแบบว่าขึ้นเกมรุกตันอะไรเงี้ยเห็นมีคอมเมนต์มานิดหน่อยนะครับ
Pelé. Recebe Bellingham.
เนี่ยผมก็จะมองแบบ เนี่ย
Teremos mais dois minutos para a bola parar de rolar.
ถ้าผม ผมผมจะไม่ มองนักเตะคนเดียวนะจะมองเป็นนักเตะสองคนเลยครับมองคู่นะครับ
Tá aí, o apito final para comemorar a vitória em casa.
โอเคครับเราก็ จบสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ จีจี ครับเขาก็ ส่งนิ้วเยี่ยมมาให้ครับ
Villani, dizer por essa margem de gols não deixa dúvida sobre a força ofensiva que esse time tem.
นี่ครับ ประมาณนี้ฮะเนี่ย เวลาเราขึ้นเกมนะครับ ผมว่าจะขึ้นประมาณนี้นะเผื่อใครสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะผมก็จะตอบตลอดนะครับโหระบบค่อนข้างเยอะนะฮะ <laughs> ขึ้นมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็คอมเมนต์สอบถามกันได้ครับพูดคุยกันได้สนุกสนานนะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่ครับ